ตอนนี้เฮาก็กำลังออกจากวัดเนาะจ้ะพี่น้อง ออกจากศาลาลงมา เฮาสิไปยายเลาะริมโขงเนาะจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกอย่างแฮงขนาด มื้อวานนี้แดดออกแดดแจ้ง มื้อนี้ละเป็นจั่งใดฝนตก มันก็น่าอัศจรรย์ใจซุปีเด้เนาะหมู่เจ้า คันฝนบ่ตกนะ เกิดเพศภัยเด้อ ข้อยว่านะ ห่อข้าวซุปีนะเนาะ แม่นบ่ เออ แดดๆ นะ มันน่าอัศจรรย์อยู่เด้เนาะ มื้อใดก็ได้นะ เออ มันต้องตกเด้ คันบ่ตกนี่ โอ้ บ่แม่นเด้อ คันห่อข้าวน้อยน่ะเนาะ แม่น คันห่อข้าวสากนี่บ่ตกบาดนี่ เออ เออ แดด โอ้ย ฝนตก มีหยังก็อัน บ่อิหยังก็ต่อศรัทธาเนาะจ้ะ บ่ขัดต่อศรัทธา แม้ฝนตกก็บ่หวั่นเลยนะ เพิ่นพากันหลั่งไปทางท่ายายห่อข้าวเลยพี่น้องเอ้ย